ผมมากับหูฟังตัวไหนนะครับสำหรับวันนี้นั่นก็คือเจ้า nubwo X เก้าสิบเก้า นะครับเดี๋ยวผมจะพาเจาะรายละเอียดเจ้าหูฟังตัวนี้ว่ามันมีอะไรเจ๋งและรายละเอียดมันเป็นยังไงบ้าง เจ้าตัวนี้นะครับเขาระบุบอกชัดเจนว่าตัวหูฟังเนี่ยเป็นลักษณะของหูฟัง เจ็ดจุดหนึ่ง Virtual Surround Sound สามารถเสียบ ยู เอส บี และสามารถใช้งานได้แบบจัดเต็มเลยสำหรับตัวนี้ ที่สำคัญตัวนี้นะครับจะมีดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ให้ด้วยนะครับสามารถไปโหลดตัวโปรแกรมและเอามาใช้งานสำหรับตัวซอฟต์แวร์ให้ตัวหูฟังได้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นได้ด้วยสำหรับตัวนี้นะฮะและจุดเด่นของเจ้าตัวนี้เขาจะระบุบอกตัวกล่องด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการใช้งานตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามี inline ที่มีมาให้สำหรับตัวหูฟังตัวนี้ในการ control ตัวหูฟังไม่ว่าจะเป็นควบคุม volume เปิด volume ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันตรงนั้นอีกที แล้วตัวนี้ไมค์สามารถควบคุมระบบ noise cancelling ได้ด้วยสามารถตัด noise ได้ค่อนข้างดีเดี๋ยวเราค่อยไปฟังเสียงกันนะครับแล้วตัวสเปคของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับตัวสเปคตัวนี้นะครับในการใช้งานตัวนี้ ห้าสิบมิลลิเมตรนี่คือขนาด driver ของเขานะครับแล้วตัวของ frequency range ตัวนี้สามารถควบคุมเสียงได้ตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ในการรับย่านความถี่นะครับส่วนตัวหูฟังอยู่ที่ หกมิลลิเมตรคูณ สองจุดเจ็ดมิลลิเมตรและที่ขาดไม่ได้สุดท้ายคือ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Gold นะครับเสียบแล้วสามารถใช้งานได้เลยเป็นสีทองด้วยเยี่ยมมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะฮะเข้ามาในตัวกล่องนะครับตัวนี้หีบห่อค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวไม่ผิดหวังนะครับเพราะมี bubble มาให้สำหรับ nubwo เขาจัดการมาให้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวสินค้าไม่ต้องกลัวว่าจะกระแทกนั่นนี่เลยและที่สำคัญมีสติกเกอร์ให้ด้วยสำหรับใครที่ชอบแบรนด์ nubwo อยู่แล้วเอาไปติดนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็แล้วแต่ว่าจะไปติดอะไรนะครับต่อมาเรามาเจาะรายละเอียดเชิงลึกของตัวหูฟังกันบ้างนะครับว่ารายละเอียดเจ้าตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหูฟังและดีไซน์ต่างๆ และข้อมูลเป็นยังไงบ้างมาเจาะรายละเอียดกัน เริ่มตั้งแต่จุดเด่นนะครับจุดเด่นเจ้าตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะของเขาเนี่ยนะฮะลักษณะตัวนี้ออกแบบดีไซน์มาเป็นแบบ gaming โดยเฉพาะใครที่ชอบตัวหูฟังที่เป็น gaming ถูกใจแน่นอน ที่สำคัญตัวนี้มีไฟให้นะครับซึ่งระบบไฟตัวนี้ผมย้ำเลยว่าเป็นระบบไฟที่คนละแบบกัน ฝั่งซ้ายตัวนี้จะเป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับและฝั่งขวาจะเป็นรูปแบบไฟ แอล อี ดี ผมย้ำกับทุกคนก่อนเพราะบางคนอาจจะงงว่าทำไมตัวไฟสมมุติได้ไปแล้วสีไม่เหมือนกันมันพังหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่เพราะตัวหูฟังทำมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือการแยกสัญญาณไฟเป็น แอล อี ดี และ อาร์ จี บี ส่วนตัวไมโครโฟนนะครับตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นไม่แพ้กันเพราะตัวนี้สามารถ control ในการปรับขึ้นปรับลงได้ถึง เก้าสิบ องศาเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญตัวนี้มีระบบ noise cancelling เดี๋ยวเราค่อยไปฟังเสียงของตัวไมโครโฟนกันว่าเป็นยังไงนะฮะต่อมาตรงนี้ขาดไม่ได้เลยผมอยากจะย้ำเลยนะครับเพราะตัวนี้มี inline ในการ control ให้การ control ตรงนี้มันแตกต่างจากหูฟังทั่วไปยังไง เพราะตัวนี้สามารถ control volume ไมค์ได้ ผมย้ำไม่ผิดครับทุกคนตัวนี้มีการ control ไมค์ volume ได้ และส่วนที่เหลือมีอะไรบ้างนั่นก็คือการเปิดปิดไมค์การ control หูฟังถือว่า full สุดๆเลยใช่ไหมครับ ยังไม่พอตัวนี้สามารถ control ในการเปิดปิดไฟได้ด้วย นี่คือ full สุดๆเลยสำหรับการ control inline ของเขานะครับ ลองใช้งานถ้าสำหรับใครที่ได้ไป ต่อมาเรามาเจาะรายละเอียดตัวอุปกรณ์กันบ้างว่าวัสดุตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัววัสดุตัวนี้ค่อนข้างเบาเพราะว่าโดยรวมแล้วเป็นพลาสติกแทบจะทั้งหมดนะครับ และตัวแกนของตัวนี้นะครับเป็นโลหะสามารถปรับระดับได้นี่คือส่วนที่เจ๋งของเขา และการปรับระดับตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีความละเอียดมากๆ ถือว่ายืดหยุ่นได้ด้วยนะครับ สามารถบิดหักงอได้อันนี้แล้วแต่ทุกคนเลยว่าอยากจะบิดหักประมาณไหน แต่ก็อย่าบิดแรง เดี๋ยวตัวหูฟังหักขึ้นมาจะเกิดปัญหานะครับ ต้องระมัดระวังกันนิดนึง และด้านบนตัวนี้ก็จะมีหนังเทียมที่ห่อหุ้มกับโฟมนุ่มๆอยู่ด้านบนนะครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ยใครที่อยากจะใช้งานและคิดว่าใส่แล้วมันจะเคืองในส่วนของด้านบนตัวนี้สบายๆเลยไม่เคืองแน่นอนนะครับ ส่วนตัวหูฟังตัวนี้นะครับผมย้ำเลยว่าแตกต่างครับทุกคนเพราะเท่าที่ผมเคยเห็นมาตัวนี้ปกติหูฟังจะเป็นหนังเทียม แต่ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าครับทุกคน ซึ่งตัวนี้ถือว่าหนาพอสมควรการใส่ใช้งานตัวนี้จากที่ผมลองใส่ดูนะครับถือว่าใส่ใช้งานได้แต่ค่อนข้างที่จะหนีบอยู่ในระดับหนึ่งฉะนั้นปรับให้เข้ากับระดับของหัวกันด้วย ไม่งั้นจะไม่สามารถใส่ได้ในระยะเวลาที่ยาวนาน ฉะนั้นก็ควบคุมกันให้ดีสำหรับการปรับระดับตรงนี้นะครับและด้านในตัวนี้ก็จะมีผ้าหนึ่งชั้นหนาๆเลยนะครับในการซับเสียงตัวนี้ถือว่าดีมากๆในการใช้งาน ตัวสายตัวนี้เป็นสายถักนะครับแทบจะไม่ได้เห็นเลยสำหรับตัวหูฟังที่จะใช้สายถักแบบนี้ โดยรวมแล้วปกตินะครับเท่าที่เห็นก็จะเป็นสายพลาสติก แต่ตัวนี้ทำมาแตกต่างเป็นสายถัก ฉะนั้นการใช้งานทนทานอย่างแน่นอน บวกกับการใช้งาน ยู เอส บี ตัวนี้เป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ Glow นะครับผมการใช้งานตรงนี้เสียบและสามารถจัดการกับสัญญาณได้ทันทีไฟก็จะพุ่งขึ้นมาให้เราได้เห็นแบบสวยงามทันทีเลย ถือว่านำสัญญาณได้ดีอย่างแน่นอนสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ พูดแค่นี้มันยังไม่ชัดครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงไมโครโฟนและตัวหูฟังและที่ขาดไม่ได้คือตัวโปรแกรมว่ามันสามารถใช้งานได้รูปแบบไหนและใช้งานยังไงสำหรับหูฟัง nubwo x เก้าสิบเก้า ตัวนี้ลองไปชมกันดูครับ นี่คือเสียงไมโครโฟนจากหูฟังตัวนี้ผมมา test ให้ทุกคนได้ดูแล้วสำหรับเจ้า nubwo x เก้าสิบเก้า ตัวนี้นะครับ เสียงเป็นยังไงทุกคนรู้สึกประทับใจกันไหมฮะ ลอง test ให้ดูแล้วถ้าเกิดประทับใจชอบก็เอาไว้ในใจนะครับ แล้วก็ลองพิจารณาดูว่าตัวไมโครโฟนเนี่ยมันตอบโจทย์หรือเปล่านะครับ ที่สำคัญตัวนี้มีระบบ noise cancelling ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันว่าเสียงจะเป็นยังไงนะฮะ และนี่คือการ test นะครับระบบ noise cancelling ของเขาที่เขาบอกว่าสามารถตัดสัญญาณ noise ได้นะครับ นี่คือผมใช้คีย์บอร์ด mechanical blue switch เอาไว้แบบใกล้สุดๆเลยนะครับ เผื่อบางคนต้องใช้เล่นเกมหรือว่า stream อะไรประมาณนี้ก็น่าจะตอบโจทย์สำหรับใครหลายคนผมเลยเลือกจะ test ระบบนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ถือว่าคุ้มไหมครับ แล้วมันสามารถตัดได้จริงไหมทุกคนลองเอาไปพิจารณากันเองและตัดสินใจกันดูนะครับว่าตอบโจทย์กับทุกคนหรือเปล่านะฮะ เรามาอยู่ในส่วนของการตั้งค่าตัวโปรแกรมแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้ทุกคนสามารถไปโหลดได้ในเว็บ Nubwo Thailand เลยนะครับ ถ้าใครอยากจะโหลดมาใช้งานสามารถโหลดได้ การใช้งานทำยังไงนะครับ จะมี สาม ส่วนด้วยกันในการปรับนั่นก็คือส่วนของด้านบนและส่วนของด้านซ้ายในการติ๊กใช้งานตรงนี้นะครับ การควบคุมซะส่วนใหญ่ตัวนี้จะมีโปรไฟล์ในการปรับด้านบนจะเป็นการปรับโปรไฟล์ไม่ว่าอยากจะใช้งานโปรไฟล์แบบหนัง หรืออยากจะฟังเพลง หรืออยากจะใช้งานแบบ default ปกติก็สามารถเลือกได้ในแถบด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะใช้งานในการควบคุม volume นะครับนั่นทุกคนสามารถควบคุมได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายตรงนี้จะสามารถติ๊กเข้าติ๊กออกได้ แล้วก็ตัวของตัวด้านในเนี่ยนะครับที่สามารถควบคุมได้ก็จะสามารถ fade ตัวหูฟังได้ผ่านตัวโปรแกรมเลยเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดใครอยากจะใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพก็สามารถมาใช้งานตัวโปรแกรมตรงนี้ได้ หูฟังก็จะได้ประสิทธิภาพที่ตอบโจทย์เรามากยิ่งขึ้นนะครับ พอดูข้อมูลแล้วถือว่าครบสุดๆ ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟตัว inline ในการควบคุมตัวนี้ก็ full สุดๆ ตัวไมโครโฟนก็ control ได้ แล้วผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเสียงเบสเนี่ยกระหึ่มและกระหน่ำมากๆนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมสั่งซื้อกันลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วพร้อมราคาสั่งเข้ามาเยอะๆเลยนะครับ อยากจะขายมากๆสำหรับตัวนี้อยากให้ทุกคนได้จับต้องหูฟังดีๆแบบนี้ใช้นะครับ น่าจะถูกใจใครหลายๆคนเลยสำหรับ gaming ที่อยากจะขยับมาใช้หูฟังประเภทนี้ สั่งซื้อกันได้นะครับ และอย่าลืมกด subscribe ด้วยสุดท้าย ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ